สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เชี่ยวกินยัง ใช่อู้ยผู้ใดเห็นไหม
ลาหู
ลาวโทษโทษโทษผู้จักผู้เห็นไหมอยู่วะ พวกแซ่บแซ่บเอากินมึงดู โอ้ยแม่เอ้ยบ่กินให้เจ้าดอกมันกินหัวแตอิ่ม กินพ่อรวบๆนี่แล้วมันกินแล้วมันกินขนมหมดสองห่อสามห่อพุ่นทั้งกินขนมเส้น จากนั้นมันก็ปาถิ่มต้นๆเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ได้กินบ่หมด มื้อนั้นจะต้มมามันกินสองคำมันก็หนีสิเทถิ่ม คุณแม่เพิ่นก็หดต้นไม้เนาะคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อื มเดี๋ยวพี่ก็งามแน่เลย
แม่น
โอ้แดดร้อนพี่น้องแต่ว่าอยู่ทางในเย็นอยู่ โอ้ คือใส่เสียบักแรงงามแต่มื้อ
โอ้ยฮ้อนคักหลาย
เอาเนาะ
คนออกมาใส่เลย
ทั้งร้อน
ใส่เสื้อมีแขนบ่ได้ฮ้อนเอ้า
ร้อนร้อนหลาย
คือใจที่ขาด
อือ
ขนาดบ่ได้หัวแค่มือสองมือก็ได้
โอ้นั่นฝนก็ถิ่มช่วงโดนพ้นเนาะ
อืม
แต่ว่าอัน
บัดเวลาเฮาสิเฮ็ดอิหยังเพิ่นคือมาโลดได้เนาะ
แม่น
คือฮู้จัก
อันฝนสิตกให้อยู่ดอกก็ว่าให้โดนอยู่มันแดด
เออมันบอกว่าสิ้นเดือนนี้วันที่
แดดแบบนี้ แดดฝนล่ะพี่น้องแดดร้อนๆนี่แดดเอาๆนี่ จังมันโพดโพบักโม่บักแตงคือว่าน่ะ
ก็ใหญ่มาแล
ร้อนหลาย เอ้อประเด็นก็ร้อนหลาย
ว อืม
แม่ดอกอันนี้ลวกกินได้อยู่เด้นี่
ได้หั่นแหละ
ดอกดอกอิหยังก่อนนี่
ดอกริมไม้
ดอกลิ้นไม้นี่แม่พี่น้อง
ฮะเด้มันเป็นหมากอันนี้มันโลดกแท้ปีกายมันกระดก
เออ อ่า พี่น้องต้นนี้ มันกำลังสิเป็นหมากน้อยเนาะนั่นเนาะ
อันนี้ก็มันสิบ่เหี่ยวนี่เพราะว่าน้ำมันไหลเข้านี่เด้วางฝนตกแห้งๆอ่ะ
เออ
มันเลยซุ่มดินนะ
เออนี่ถ้าฝนเขาล้างรถล้างๆก็ไหลลงหั่นนะ
อืม มันเลยบ่เหี่ยวเลยมันละงามเลย
ตัวนี้มันน่ะถูกน้ำประจำนะ
เออดูนั่นตี
ตัวนั้นมันอยู่ทางโน้น
อืม
ตัวนี้มันนั่นถูกน้ำประจำพี่น้องมันเลยอันบ่เหี่ยวนะ
อืม
นี่มันงามเลยมันน้ำมันก็ไหลมานี่เลย เออ แต่ว่าหม้องมันตีนเรานั่นหม้องขาเรานั่นมันอันนั้น มันโน่น
แรง เฮ็ดใส่อีกบ่มันอยากเหี่ยวดอกไม้อยู่งาน
เออ
ใส่ให้มันสดชื่นแต่ชั่วโมงน่ะนะ
เออ
เฮ็ดเฮ็ดเอาไปเฮ็ด
ฮ้อนหลายพี่น้องฮ้อนหลายฮ้อนหลายฮ้อนอีหลีฮ้อนอีหลอ มาถ่ายคุณแม่ให้เบิ่งจักหน่อยมื้อนี้บ่ทันถ่ายจักเที่ย ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิถามหานะ เพราะว่า ประเด็นยากเวียกหลาย ตอนนี้เวียกหลาย
โอ้ยมันแดดไปของบางเหนียว
โอ้แดดร้อนนังวะ
โอ้ยซอยห่านกาย อาบน้ำมือมัน
ชาวบ้านดงสารพี่น้องวิถีชีวิตบ้านดงสารเนาะ ประเด็นก็ฮ้อนหัวล้านประเด็นแห้งเลยนี่ หัวล้านเดียวแมบๆแล้วนี่ถือกันฝน เออเอาถือกันแดดนี่ แม่เพิ่นมาฮอดต้นไม้ต้นไหลยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เออ อันพอเด่นบ่มาถ่ายทำก็ย้าน เอฟ ซี มันขึ้นฮอดคุณแม่เนาะ เลยมาถ่ายเราเบิ่งจักหน่อยน้องตั้งเด้อซั่น
อันเฮ็ดรถ
ได้รถ
เฮ็ดรถ
โอ้เพิ่นคือว่าเพิ่นกินข้าว
มันหัวอีกนะน้ำมันซื้อมา
ซื้อมาม่ามาต้มกินอันเช้า
กินเช้ามันบ่อยากเข้ามันกินปลาบ้านตีห้าเลยพากันลุกมากิน
คือ คือผมแหล้วผมบ่อยากเข้าเด้กินขนมก่อนเด้
ลุกมากินตีห้ามันก็บ่อยากแล้ว
กินขนมกับนมก่อนเดียวก็พอละ บ่ค่อยกินข้าวข้าวบ่ได้นึ่งอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ได้นึ่งเด้ พุ่นละตอนบ่ายจั่งสินึ่ง ตอนอยากพุ่นละ บ่อยากก็บ่กิน พุ่นละแม่อ้อยมาเฮ็ดพุ่น
ฮ้อนหลายเนาะ
แม่อ้อยมาอยู่นำพุ่นหลังสิได้กินของแซ่บ เจ้าของอยู่นี่จั่งเที่ยจ้ำปลาแดกก็มี กับพริกดิบ บ่มีเวลาเฮ็ดพี่น้องงานมันหลาย อื้อ เอาเบิ่งคุณแม่ไปก่อนเด้อคลิปนี้พี่น้อง อื้อ คือว่าสิไปธุระบ่มื้อนี้
ไปธุระ
เออบัด
พาบักตั้งไปตัดผม
เออบัดแต่งตัวสิออกไปเอิ้นเด้อ
เออเออ
สิถ่ายทำบัดอันเพิ่นแต่งตัวแล้วหั้นนะ เพิ่นสิไป
เพราะว่าเขาสิให้อัน ใส่สูทใส่แบบ
เออ
พวกไอ้บริษัททีมที่มาโดยตรงบัดนี้
เออเออ เออนั่นละ ก็ ตอนออกไปก็
อันไปนี่บ่แม่นไปอันเฮ็ดกิฟต์ได้บัดนี้
บอกแหน่ เออ
ไปเพิ่นสิเอาไปแต่งตัวซื่อๆ
เออเออ
อันเอาไปตัดผมมาตั้งซื่อๆแม่หันบ่ได้เป็นหยังเด้อกุลาบ้านเสากุลาเพิ่นจะเอาไป
เออไป เออ เออ
ได้เงินได้ทองกันเพิ่น
บัดออกไปบัดออกไป <laughs> เอิ้นเด้อ
เออเออเออ
สิถ่ายทำบัดแต่งตัวแล้วนะแต่งตัวบูบูนะ
เออเออ เออเออ
เออคือมื้อนั้นใส่แว่นตาดำนำเด้อ
เออ
เออ แดดก็ร้อนหลายพี่น้อง เอาประเด็นก็สิจบคลิปไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จะฝากคุณแม่ไหม ครับบ๊ายบายอีคิวเด้อ อีคิวบ๊ายบายห้ามนั่งเฝ้าซื้อมาม่ากินเห็นหมด
กินให้เบิดเด้อกินให้เบิดเด้อลูก
เพิ่นกินขนมทั้งนมสองห่อกล่องเนาะขนมเนาะผมเอามาให้ ทั้งอันขนมปัง นั่นบ่ทันได้บวกอยู่กินเท่าละอันเส้นจังได๋มันสิหมดเป็นจักเทื่อ
ถ้าอยากมาม่าก็เขาไปซื้อมาให้เฮ็ดให้ได้ก็บ่กิน
ฮะ บ่กินงอยวนนั่นเต็มถ้วยมากอกอยู่มันกินจังซี่ล่ะกินสองสามคำมันเจ้าหนีมันก็หนีเด้อ เอาบ๊ายบาย บ๊ายบายกินหมดเด้อเขากินบ่หมดไปแช่ตู้เย็นไว้ตู้อุ่นกินนะ
บ๊ายบายเอาไปใส่ตู้เย็นไว้จังมา
บ๊ายบายบ๊ายบาย